จุดเริ่มต้นของงานชุดนี้เกิดขึ้นเมื่อรู้ว่าตนเองจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ ดังนั้นก็อยากจะสร้างงานที่พูดถึงเสรีภาพของการเลือกที่จะตาย และความไร้แก่นสารของชีวิตในแง่ของพื้นฐานในการมีอยู่ โดยส่วนตัวคิดว่าการมีชีวิตใดๆก็ตามขึ้นอยู่กับการสร้างเรื่อง การสร้างความหมาย การมีความทรงจำ และการเลือกที่จะเชื่อในอะไรบางอย่าง ความคิดและความรู้ต่างๆที่ถูกจดบันทึกจนมากพอนี้ ทำให้ผมเองนำมาสร้างเป็นงานศิลปะที่บันทึกทางความคิดและมีปฏิกิริยาต่อเนื่องจากความคิดนี้ เป็นการทำงานกับสุนทรียะในแบบต่างๆนอกเหนือจากตัวอักษรที่เคยจดไว้ ซึ่งเป็นวิธีการทำงานที่ผมมักนิยมใช้กับทั้งงานชุดนี้เองและชุดอื่นๆ คือเมื่อจดมากพอตัวอักษรพวกนั้นมันเรียกร้องในการที่จะไปมีปฏิกิริยากับการสร้างสรรค์แบบอื่น ในงานชุดนี้จึงมีการสร้างสรรค์ชิ้นงานหลากหลายสื่อ และการใช้หลายกระบวนการ หลายรูปแบบเพื่อบรรจุเรียบเรียงวิธีคิด ทั้งหมดที่ผมมีเกี่ยวกับเนื้อหาด้านชีวิตความสัมพันธ์และความตาย ซึ่งสิ่งนี้เองถูกอธิบายผ่านวัตถุทางศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นการวาดเส้นนามธรรม งานภาพถ่าย งานภาพเคลื่อนไหว งานเสียง การเรียบเรียงเรื่องสั้น และการจัดวางสิ่งต่างๆจนเป็นนิทรรศการศิลปะ งานชุดนี้จึงเปรียบเสมือนนิทรรศการเนื้อหาสุดท้ายที่ผมคิดว่าถ้าหากจะตายโหงหรือตั้งใจตายขึ้นมา งานชุดนี้จะบรรจุวิธีคิดที่เกี่ยวข้องกับความตายของผม ซึ่งผมค่อนข้างมั่นใจแล้ว ว่าสิ่งนี้เป็นความคิดที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงกับตนเอง ดังนั้นความคิดคำนึงนี้ ผ่านกระบวนการการสร้างสรรค์ในการทำงาน จึงเป็นความสัมพันธ์ระหว่างตัวผมและการสร้างสรรค์นิทรรศการนี้จึงเกิดขึ้นในฐานะการบรรจุความหมายและการสื่อสาร ศิลปะนามธรรมและวัตถุที่ไร้ซึ่งเรื่องราวถูกจัดเรียงไว้อย่างนิ่งเฉยกลางภาพยนตร์ เวลา เสียงเพลง เสียงพูด และเรื่องสั้นจากเรื่องจริง ทั้งหมดนี้ร้อยเรียงอธิบาย ความไร้ความหมายและการสร้างความหมาย ความเพลิดเพลิน และความเฉยชา เรื่องราวและไร้เรื่อง ชีวิตและความตาย ซึ่งสัมพันธ์ผ่านความโกลาหลของการเล่าเรื่องนี้ที่เต็มไปด้วยรูปธรรมและนามธรรม จับต้องได้และเลื่อนลอย คำอธิบายจากคำพูด จึงอาจไม่ครอบคลุมภาษาของนิทรรศการ แต่ความย้อนแย้งของความเชื่อมโยงไม่ตัดขาดกับความรู้ที่กระจายอยู่ในนิทรรศการเป็นจุดยืนของคำอธิบายความหมายเกี่ยวกับชีวิต ความสัมพันธ์ความตาย ในฐานะที่ ผมในฐานะผู้สร้างสรรค์ ยังมีอยู่ การมีอยู่และการไร้ชีวิต ที่ย้อนแย้งกันนี้ เป็นสิ่งที่ผมตั้งใจสื่อสารอย่างซื่อตรงเป็นคอนเซปต์ของการเชื่อมต่อและไม่เชื่อมต่อ ซึ่งนี่เป็นวิธีคิดในการเลือกที่จัดวางวัตถุต่างๆระหว่างวัตถุนามธรรม กับวัตถุที่เก็บงำเรื่อง ในนิทรรศการ กระบวนการสร้างสรรค์สุนทรียะขึ้นมา จึงเป็นการสร้างความย้อนแย้งระหว่างการ สื่อสาร และไม่สื่อสาร สิ่งที่จับต้องได้และนามธรรม สิ่งที่เห็นในนิทรรศการนี้หลายส่วน จึงเป็นการปั่นป่วนความสัมพันธ์ของความรู้การตีความ ความหมายเรื่องราวและวัตถุ จนสามารถนำไปสู่คำอธิบายได้หลายแบบ การกระจายของนาม อันเลื่อนลอยก็เป็นคำอธิบายอีกแบบหนึ่ง ซึ่งเมื่อร้อยเรียงกับความโกลาหลในความย้อนแย้งนี้แล้วสุนทรียะที่ศิลปินออกแบบไว้ คงจะทำงานกับผู้ชมและชวนตระหนัก ถึงอะไรเหล่านี้อยู่บ้าง ไม่ว่าจะอย่างหนักแน่น หรือเลื่อนลอย นิทรรศการนี้จึงยืนอยู่บนพื้นฐานของกาลเวลาอันจำกัด และวัตถุประจักษ์พยานของนิทรรศการก็เป็นสิ่งบันทึกเรื่องเล่าและความทรงจำ เช่นกับเรื่องราวธรรมดาบนโลกอื่นๆในการสื่อสารของมนุษย์อย่างสามัญ ด้วยความคิดดังนี้ จึงตอกย้ำ ความเชื่อมโยง และความไม่เชื่อมโยง การต่อติดและการไม่ต่อติดความสัมพันธ์และความว่างเปล่า ของการมีอยู่ และนี่คือคำอธิบายงานทั้งหมด ของศิลปินผู้สร้างสรรค์